สิ่งที่ได้จากความรู้ตรงนี้มันได้การประเมินการวิเคราะห์
ตัดสินใจจองเลยนะคะ เพราะเรารู้แล้วว่ามันสำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ย เราก็เท่ากับว่าเราขายของโดยไม่รู้ต้นทุน
ถ้าเราเรียนอะไรที่มันเข้มข้นขึ้น เป็นวิชาการมากขึ้น เรียนแบบนักวิชาการจริงๆ
แต่สิ่งที่ได้จากความรู้ตรงนี้มันได้การประเมินการวิเคราะห์นะครับเอาเข้ามาแต่ก่อนนี้ก็ เห็นโรงแรมเก่าเห็นสถานที่เห็นตึกเก่าๆก็ดูแค่ว่าอ๋อมันอยู่ location นี้ดีครับผมว่ามันน่าจะทำได้ดีแต่ตอนนี้ไม่ฮะผมถามลึกไปกว่านั้นไปถึงตารางเมตรไปถึงอาคารที่สร้างไปถึง ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารรวมไปถึง พื้นที่ใช้สอยหรือจริงๆมันควรจะทำอะไรที่ได้ประโยชน์สูงสุดอันนี้ได้จากการเรียนมาตรงนี้โดยตรงว่าเราเปรียบเทียบได้เราประเมินได้นะครับ และสุดท้ายที่ผมได้จากในในการเรียนผมได้รู้จักเพื่อนๆในหลากหลายอาชีพมาก นะครับผมรู้จักเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับนายหน้าเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับการไป ทำ survey เวนคืนที่ดิน ให้กับทางหน่วย ภาครัฐอย่างเช่นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเขาต้องเป็นคนแรกๆเลยครับที่จะรู้ว่าไอ้ถนนจะไปตัดผ่านตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมไปรู้จักเขาเขาอยู่ในกลุ่มผม นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ connection นอกจากนี้มีคนที่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขายสินค้านำเข้านะครับบางคนก็เป็นนายหน้าอาชีพอิสระนะครับทำให้เรามีเพื่อนมากมายแล้วแล้วแล้ว นอกจากนั้นเรายังมีเพื่อนรุ่นพี่นะครับเราจะมีมีงานเลี้ยงมีงานงานเลี้ยงงานปาร์ตี้สังสรรค์จะมีรุ่นพี่มาด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยพี่ทั้งสองท่านนี้นะครับเอ่อก็เป็นรุ่นพี่ผมที่ผมก็เจอในงานทำให้เรารู้จักมากมายบางคนเป็นคนที่เขาก็คงไม่เคยให้นามบัตรใครนะครับเจ้าหน้าที่ที่มานะเจ้าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด เพชรบุรีอย่างเงี้ยมามานั่งคุยนั่งกินข้าว ปกติเราก็คงเข้าถึงท่านยากเนาะถ้าไปติดต่อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านเนี่ยมาในฐานะเอ่อเป็นผู้รับเชิญนะครับมาบรรยายด้วยนะครับมาให้ความรู้ด้วยแล้วก็มาทานข้าวมาสังสรรค์กับพวกเราด้วยอันนี้คือสิ่งที่คุ้มมากๆแล้วก็เราคิดว่าเสียดายนะถ้าไม่ได้มา แต่ก็ต้องจัดการนะครับเรื่องเวลาเป็นสำคัญจริงๆเพราะว่าเรามีเกณฑ์ว่าจะต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอาจารย์ที่ถึงจะผ่านนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะต้องจัดการมากๆทีเดียวแต่ผมเชื่อครับว่าเราตั้งใจจริงๆไม่พลาดครับ
ว่าที่นี่มีอะไรดี แล้วฉันควรจะต้องเสริมอะไร เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์ว่าทำไมเราขายของไม่ได้ เราเป็นนักขายมาก่อน ตัดสินใจจองเลยนะคะ เพราะเรารู้แล้วว่ามันสำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ย เราก็เท่ากับว่าเราขายของโดยไม่รู้ต้นทุน ประเด็นแรกคือเราประเมินทุนไม่ได้ เราไม่ทราบเลยค่ะว่าไอ้ที่เขาบอกมาราคาจากผู้ขาย owner เนี่ย เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่จริงๆแล้วเฮ้ยเขาไม่ซื้อกันนะมันต้องมี something wrong ละ ก็เลยลงเรียนค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยที่โรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมาเรียนเนี่ยช่วงเรียนก็ happy ดีนะคะถึงเวลาจะเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราสามารถจัดเวลาได้แล้วก็ รุ่นที่เรียนเนี่ยมีมาจากแบงก์กสิกร มาจากธนาคารทหารไทย พี เอ็น บี แล้วก็มีคนที่บริหารจัดทุนของ เอ่อประกันสังคมอะค่ะเขาบริหารกองทุนนะคะเขาก็มาอยู่แบบนี้ค่ะเขามาปุ๊บเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเอาแบงก์แบงก์ดูประเมินยังไงที่นี่ดูประเมินยังไงเราก็ได้ความรู้จากเขาบางครั้งเราก็ต้องสื่อสารกันว่าทำไมเราไปกู้แล้วไม่ผ่าน ใช้ความรู้แล้วก็ถึงจะไม่ได้ใช้จริงแต่เราก็ช่วยคนอื่นได้แล้วเราก็ช่วยตัวเองและอย่างบางแปลงเนี่ยค่ะมีนายหน้าเนี่ย เขาเอามาให้เฮียเฮียมีนักลงทุนเขามีงบเท่านี้เท่านี้เราไปดูที่แล้วเออเฮ้ยมันน่าทำมันติดถนนซอยถนนซอยใหญ่ แต่เราพอมาคำนวณดูราคาแล้วพอจนมันเหลือค่าที่ดินโอ้โหมันสูงมากเลยค่ะจับไม่ลง จับไม่ลงไม่พออันนี้คือเรื่องหนึ่งอันที่สองคือทำเลละแวกนั้นเนี่ยมันไม่สามารถสร้างคอนโดได้อย่างเดียวแค่บ้านเช่าแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรต้นทุนก็สูงที่ดินติดลบอะค่ะราคาที่ดินคือมันสูงกว่าค่าที่เราประเมิน ต่อให้ไปต่อราคามันก็ไม่ใช่ละแวกที่มันควรจะทำคอนโดได้ เส้นสายเอ่อจากนครอินทร์เข้าไปหน่อยนึงอะค่ะอันนี้ก็คือวิชาที่เราได้จากที่นี่หลักการดูดูยังไงวิเคราะห์ยังไง
ถ้าเราเรียนอะไรที่มันเข้มข้นขึ้นเป็นวิชาการมากขึ้น เรียนแบบนักวิชาการจริงๆลง detail มากจริงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเก่งขึ้น ผมก็เลยไปดูในเน็ตก็เจอโรงเรียนธุรกิจอสังหาเนี่ยแหละฮะ ทรัพย์เนี่ยขายได้ไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสองปัจจัย คือทำเลกับราคาถ้าสองอันนี้ผ่านน่ะจบ ทำเลเนี่ยโอเคว่ายังไงมันก็เปลี่ยนไม่ได้หรอก ถ้าอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละยกไปไม่ได้ แต่ส่วนหนึ่งคือราคาเนี่ยมันเปลี่ยนได้ถ้าเจ้าของตั้งสูงแต่เรามีความรู้ทางด้านประเมินมีหลักฐานอ้างอิงมี reference ให้เขาดูเขาลดราคาลงมาถ้าราคามันสมเหตุสมผลโอกาสขายได้มันสูงแต่ผมบอกเลยในหน้าเนี่ยจุดสำคัญเนี่ยคือ ส่วนใหญ่เนี่ย ดูราคาเขาไม่เป็น สมมติที่ดินเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยมันวัดกันที่การนำไปใช้ประโยชน์ถ้ามันทำประโยชน์ได้น้อยอ่ะถามว่านักลงทุนก็จะซื้อไหมทำไปก็ไม่คุ้ม อย่างที่ดินริมสุขุมวิทอย่างเงี้ยเพลินจิตอย่างเงี้ยขายวาสองล้าน ก็ยังขายได้ แต่ถามว่าถ้าไปทางลำลูกกาอย่างเงี้ยจะไปขายก็ขายไม่ได้เพราะเพลินจิตมันขึ้นคอนโดสูงอาคารสูงได้ก็เหมือนเอาหลายๆยูนิตมาช่วยกันหารค่าที่ดินทำให้ต้นทุนที่ดินมันต่ำลงแต่ถ้าไปทางรอบนอกเนี้ยผังเมืองมันก็ไม่ได้และมันก็ขึ้นไม่ได้ดังนั้นมูลค่าที่ดินมันก็ต่ำอยู่แล้ว พอผมเข้าใจตรงนี้ปั๊บ ผมเลยรู้ว่าโอเค พอเรียนประเมินมูลค่าอสังหาปั๊บนะฮะ ผมเริ่มมาดูแล้วว่าความรู้ของผมตอนนี้ทำอะไรบ้างผมเอาธุรกิจทุกอย่างเนี่ยในอสังหานะมาแตกเลยเป็น mind map เลยว่าคนทำอสังหาเขาทำอะไรกันบ้าง อย่างไปทำรับเหมาก่อสร้างไปเริ่มสร้างเนี่ยคือผมไม่มีความรู้ด้านวิศวะผมไม่แตะ ผมมาแตะอะไรอ้าวง่ายที่สุดเริ่มแรกเลยทำนายหน้าโอเคพอรู้ราคาปั๊บเริ่มขายคล่องขึ้นเพราะว่า เราคัดทรัพย์เอาทรัพย์ที่ดีจริงๆไม่ดีไม่รับ ทำงานก็น้อยลงผลตอบแทนก็มากขึ้นยังมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่น อย่างที่สองทำอะไร ผมก็เริ่มมองแล้วว่าเออถ้าผมได้ค่านายหน้ามา สักสี่สห้าแสน รวมๆได้สี่ห้าแสนปั๊บ ผมก็ใช้วิชาเนี่ยประเมินมูลค่าอสังหาผมไปหาคอนโดเก่าๆโทรมๆคอนโดร้างบางทีแบบผีหลอกเลยนะห้องเนี่ยแบบไม่เคยมีคนอยู่เน่าๆเลยอ่ะ เราก็มาประเมินดูดีดูว่าเอ๊ะทำเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ค้นพบว่าไปซื้อคอนโดพวกเนี้ยแล้ว renovate ใหม่แล้วปล่อยเช่าเนี่ย ตอนนี้ผมได้เฉลี่ยอยู่ประมาณในพอร์ตนะ ผมมีเกือบสามสิบห้องอ่ะ ผมได้เฉลี่ยประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ หักค่าใช้จ่ายแล้ว เพราะผมเล่นอย่างเงี้ยผมดูเป็นแล้วไงผมจะไม่ไปซื้อคอนโดที่มันเสร็จแล้วที่ใหม่กิ๊กคือเขากินกำไรไปส่วนหนึ่งแล้วผมไม่เอา หรือทรัพย์ประมูลประมูลมาถูกๆอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องมีวิชาประเมินมูลค่าอสังหาต้องรู้มูลค่าแท้จริงของมัน ผมก็ทำเงี้ยได้ค่านายหน้ามาซื้อได้ค่านายหน้าซื้อ เอาจริงๆทุกวันนี้ผมว่าผมก็ไม่ต้องทำอะไรก็กินค่าเช่านี้ก็เดือนเป็นแสนแล้วนะ